โอ้ลูกสาวใครวะทำไมมัน ห้าว ห้าวเหมือนใครวะเนี่ย ห้าวเหมือนใครวะเนี่ย มันห้าวได้ใครวะเนี่ย ได้แม่มันละ หมาหน่อยกับหมาใหญ่ หมาน้อยกับหมาใหญ่ เก่งได้ใครวะ เก่งได้ใคร ได้แม่หรือได้พ่อวะ ฮะ หอมแก้มบักดีกัน หอมแก้มบักดีกัน หอมแก้มมันกัน บักดีก็เก่งให้นะ หมาหมาหมาหน่อยก็เก่งหมาใหญ่ก็เก่งว่ะ โอ้